สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะเอารูปหน้างานนะคะมาให้ดูว่า ปกติแล้วเนี่ยเวลาไปตรวจไซต์นะคะมันจะมีสัญลักษณ์ต่างๆเนาะในการทำหน้างานก็จะมาดูว่าแต่ละอันเนี่ยมันสัญลักษณ์มันเป็นอะไรนะคะอย่าง ที่จะยกตัวอย่างเนี่ยจะเป็นงานเริ่มจากก่ออิฐนะคะพอเริ่มจากก่ออิฐเนี่ยเขาจะตรวจเส้นอะไรบ้างนะอันนี้มาดูกันนะคะว่า เวลาเข้าหน้างานแล้วนะคะ เราต้องการที่จะ <coughs> ตรวจเพื่อให้คนงานเนี่ยก่อได้ตรงแนวก่อได้ถูกต้องนะคะเพราะบางทีเนี่ยเขาอาจจะมีเทเสา ไม่ตรงไม่ดิ่งบ้างนะคะเป็นปกตินะ แต่ถ้า ดิ่ง ล้มเยอะนะคะเกินเกณฑ์นะ เขาก็จะต้องให้แก้ไขงานแหละนะแต่ว่าถ้าไม่ได้เกินเกณฑ์นะคะ จะแก้ยังไงตรวจจากเส้นไหนทีนี้มาดูนะคะ ทีนี้นะคะเวลาเราเข้าหน้างานเนาะ เวลาเราเข้าหน้างานเนี่ยตอนนี้นะคะอย่างไซส์นี้เนี่ย กำลังจะต้องก่ออิฐแล้วนะคะ step ของมันก็คือทำคานนะทำพื้นนะคะทำเสาทำโครงหลังคานะคะ เนี่ยจะเป็นโครงหลังคานะคะ แล้วก็จะก่ออิฐละทีนี้ช่างเขาก็จะมา ให้วิศวกรเราเนี่ยตรวจเส้นตรวจต่างๆว่าดูแนวก่อว่าถูกต้องไหมอย่างเคสนี้เดี๋ยวเล่าเคสนี้ให้ฟังก่อนนะคะเคสนี้เนี่ยลูกค้าเนี่ย ต้องการจะเบิ้ลบางผนังตอนแรกเป็นแบบที่มีเบิ้ลบ้างบางผนังก็คือเบิ้ลหมายความว่า ไม่เห็น เหลี่ยมเสาหรือมุมเสานะคะไม่เห็นเหลี่ยมเสาหรือมุมเสา แต่ว่า พอขึ้นโครงเสร็จละลูกค้าเนี่ย เพิ่งแจ้งมาว่า อยากก่ออิฐแบบไม่ให้เห็นเหลี่ยมเสาเลย นะคะทีนี้เราก็จะต้องมาดูว่าเราจะก่อแผงไหนบ้าง ที่ไม่เห็นเหลี่ยมเสาเลยและจะก่อตรงไหนแนวไหนให้มันตรงเนาะดังนั้นเนี่ย ตัวนี้นะคะก็จะเป็นเส้นบอกว่าแนวก่ออยู่ตรงไหน ทีนี้เรามาดูนะคะ เส้นมันอยู่ตรงไหนนะคะ จะเห็นว่าจากรูปก่อนนะคะอันนี้ดูที่รูปเส้นที่บอกเนี่ยนะคะ เดี๋ยวจะใช้ สีแดงนะ เส้นนี้เห็นไหมคะ นี่จะเป็นเส้นตีเส้นแนว นะคะเส้นแนว แนวของ เสา เพื่อที่เราจะให้รู้ว่าเสาแต่ละต้นเนี่ยมันตรงกันไหมบางต้นอาจจะบิดนิดๆหน่อยๆบิดบ้างหรือไม่บิดบ้างนะคะเพื่อที่ พอเห็นแล้วนะคะ เราจะได้รู้เลยว่าเราจะแก้แนวผนังยังไง ทีนี้มันอาจจะมีบางเสาที่บิดเขาก็เลยสงสัยว่าถ้าอย่างเงี้ย เราจะก่อผนังตรงไหน จะสังเกตว่าในนี้จะเห็นแนวเส้นตรงนี้ด้วย ถูกต้องไหมคะ ทีนี้ เส้นก่อนะคะ เส้นก่อ เขาก็จะตีไว้นะเส้นก่อเนี่ยประมาณ10เซน นะคะทีนี้เส้นก่อประมาณ10เซนเนาะ เขาก็จะตีไว้ทั้ง แนวนะคะ ที่จะก่ออิฐและแนวเสา ทีนี้พอมาดูอันนี้นะคะพอมาดูอันนี้เสร็จ เช็คเส้นเช็คทะแยงก่อนวิธีเช็คนะคะก็1เช็คความยาวห้องก่อน ว่าห้องนี้มันเบี้ยวหรือมันบิดไหมนะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ ภาพหายไปนิดนึง สักครู่ค่ะ มาแล้วนะคะเช็คความยาวห้องก่อน 2 เช็คทะแยง เช็คทะแยงมุมห้อง ก็คือพีทาโกรัสนั่นแหละ ดูว่า ตั้งฉากไหมถ้าตั้งฉากแปลว่าห้องนั้นเส้นนั้นถูกต้องและถึงจะลงมือก่อได้นะคะทีนี้เวลาเขาตีเส้นมันอาจจะมีเบ้บางอัน ไม่เป็นไรเราสามารถไปเก็บฉาบได้ เพิ่มฉาบได้วันนี้นะคะ แนวเนี้ยมันอยู่ด้านนอกถูกไหม ปัญหาก็คือปัญหาสำหรับบ้านหลังนี้ก่อนนะเวลาเขาตีเส้นออกมาแล้วนะคะ มันจะมีเสาบางต้น ยกตัวอย่างนะ ต้นนี้มันหลุดไปข้างนอก หลุดคือเทพอกไปด้านนอกเวลาเทเส้นแล้วนี้แล้วเนี่ยเหลือแกปนิดนึงคนอื่นเนี่ยเขาชิด แต่อันนี้อาจจะเหลือแกปนิดนึงเพราะเสาขยับไปข้างนอกทีนี้ มุมมันจะเป็นอย่างนี้ถ้าเรามองอย่างนี้ ใช่ไหม นี่เป็น center นะคะ อันนี้อาจจะเยื้องนิดนึง คือการเทเบี้ยวของเสา แต่ทุกอันไม่ได้หลุดฐานล่างนะอะไรที่มุดเทเสาไปแล้วมีปัญหาก็คือเช่น หลุดจากฐานรากเลยหลุดจากเข็มเลยอันนี้ไม่ได้อยู่ละแต่นี่มันไม่ได้หลุดมันแค่เทเกินมันเกิดจากการที่เขาตอนทำไม้แบบอะนะคะ อาจจะ ไม่สนิทหรือว่าไม่ตรงลายนะคะ ทีนี้วิธีก็คือถ้าสมมติวันนี้เราก่อชิดตรงนี้เลย มันจะเหลือเห็นขอบตรงนี้ถูกไหม วิธีของเขานะคะ ก็ อาจจะใช้วิธีก่อมาจนถึงตรงนี้ ก่อเกินมา ที่พอก่อเกินมานะคะ เส้นทุกเส้นก็จะถูกดึงเข้าไปเหมือนกันที่เท่าๆกัน เราตีเส้นนี้แล้วเรารู้แล้วใช่ไหมคะว่าเส้นนี้เนี่ย มันเห็นเลยว่าเสาได้บิดออกไป ถูกไหม ทีนี้เส้นนี้เขาจะต้องเป็นแนวก่อเขาก็จะต้องขยับมานิดหนึ่งเพื่ออิง center ใช้ตัวนี้เป็นตัวยึดอิง center ออกมา พออิง center ออกมาเส้นที่จะต้องตีใหม่ก็คือเส้นแนวตรงนี้ ขอเข้าใจเนาะเส้นแนวตรงนี้ เส้นก่อก็จะอยู่ตรงนี้ ก็จะทำให้ก่อแล้วทำไมคะไม่เห็นแนวข้างนอกเก็บฉาบน้อยกว่าไม่งั้นคุณจะเก็บฉาบหนา แล้วก็ไม่ตรงแนวด้วย นะคะทั้งนี้ทั้งนั้นเวลาเราตีปุ๊บ วิธีพอเราขยับมาทางนี้ถูกไหมคะเส้นขยับมาทางนี้แล้ว เราก็ต้องทำการเช็คทะแยงเช็ค ความยาวห้องด้านความกว้างความยาวของห้องและเช็คทะแยงห้องให้เส้นทุกเส้นเท่ากันเราบิดมาทางไหนนะคะเราต้องบิดตามไปด้วยสมมุติว่าเราบิดมาทางนี้10อีกฝั่งหนึ่งนะคะเราก็ต้องแก้ให้มันอยู่ในลักษณะที่ขยับเข้ามานิดนึงเหมือนกัน เพื่อให้ห้องนั้นเนี่ยมันไม่ error หรือว่าเวลามันบิดมาให้มันบิดมาเป็นกล่อง นะคะให้มันบิดมาเป็นกล่องไม่ใช่บิดมาทางนี้แล้วทางนี้ไม่ได้ไม่งั้นมันเดี๋ยวจะเกิดเป็นเสี้ยวอีกเพราะฉะนั้นตี grid ให้เป็นกล่องให้หมด ตี grid ให้เป็นกล่องให้หมดนะเพราะฉะนั้นจะตีเส้นแนว ทุกเส้นทุกห้องทุกมุม โดย อ้างอิงจากตัวที่มีปัญหาแล้วเฉลี่ยให้มันตรงนะคะอันนี้คือภาพแรกถ้ายังไม่เข้าใจเดี๋ยวมาอีกภาพหนึ่ง นะคะ อันนี้ยังไม่เห็น มาดูที่ตรงนี้อันนี้ก็เหมือนกันนี่เขากำลังจะดีดเส้นเลยนี่ ที่เขากำลังดีดเส้นนะคะถ้าดูสังเกตนะคะ สังเกตนะเนี่ยคือเส้น ที่เขากำลังจะดีด เนี่ยอยู่ในมือเขาเนี่ย อันนี้ให้เขาดีดเส้นใหม่ นะคะเนี่ยให้เขาดีดเส้นใหม่ เนี่ยอยู่ในมือเขาถูกไหม เพื่อที่จะดีดเส้นลงไปที่แนว จากนั้นพอเขาดีดเส้นเสร็จนะคะ เขาก็จะได้แนวขึ้นมา1แนว วันนี้นะคะพอเขาดีดเสร็จปุ๊บเขาจะได้แนวนี้ขึ้นมา1แนว เพื่อ เช็ค กว้าง ยาว ทะแยง ว่าห้องนี้ได้ฉากแน่ๆ คุณไม่สามารถที่จะพอดีเสร็จแล้วใช่ไหมคุณจะไปก่อเลยไม่ได้คุณจะต้องเช็คแนวทะแยงทุกด้านก่อนนะคะพอเราได้แนวทุกด้านตรงพีทาโกรัสแล้วระยะถูกต้องแปลว่าห้องนั้นเนี่ยได้ฉากแล้วนะคะแล้วเส้นพวกนี้มาจากไหน ไม่ได้เอามาจากเสานะคะดึงขึ้นมาจากเส้น โครงสร้าง ดึงมาจากลายที่ เราตีผังตอนแรกนึกออกใช่ไหมตอนเราตีผังแม้ ผังไม้ด้านนอกเอาจากผังเข้าตัวอาคารจากนั้นจะเอาตัวเส้นอาคารขึ้นมาเป็นเส้น ผนังก่อ ไม่สนใจว่า คานเสาเนี่ยมันจะบิดยังไง นะคะ ดึงจากเส้นโครงสร้างขึ้นมาถ้าคุณไปอิงตาม เส้นเสาที่มันเบี้ยวมันก็จะเบี้ยวไปหมดเลยถูกไหมเพราะฉะนั้น ทำให้ห้องทะแยงเนี่ยนะคะมันจะต้องดึงมาจากลายเดิมเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาตีเพื่อเช็คทะแยงเช็คลายเดิมว่าลายเดิมเป็นยังไงพอเราตีแล้วมันอาจจะมีเสาบางตัวบิดเราสามารถขยับจากเส้นนั้นเข้าไปเพื่อแก้แนวก่อได้แต่แนวก่อก็ต้องยังคงเป็นพีทาโกรัสอยู่ นี่คือหลักการสมมุติว่าวันนี้ครูยกตัวอย่างง่ายๆ เสาเบี้ยวกันอยู่อย่างนี้ ใช่ไหมแล้วตีเส้นจากโครงนี่เป็นพื้น นะคะเวลาเขาจะมีเส้นโครงสร้างตอกหมุดอยู่ที่ด้านข้างอาจจะเป็นด้านข้างเสาหรืออะไรก็แล้วแต่ นะคะออฟเซตออกมา10เซนแล้วตีเส้น เราจะได้เส้นแนวก่อแล้วแล้วเราจะไปก่อตรงไหนเราก็ต้องดึงอิงจากเส้นตัวนั้นเนี่ยเข้าไป เพื่อให้เห็นแนวก่อที่ถูกต้อง เราอิงจากเส้นมาตรฐานขึ้นมาก่อนนะคะว่าเส้นอาคารอยู่ที่ไหนเส้นอาคารจะมีเส้นอ้างอิงจาก ผังตั้งแต่เราแรกที่เราตีบาร์นะคะถ้าเราไม่มีตัวนี้เวลาเราไปขึ้นหลังคาหรือขึ้นแนวก่ออิฐ อาคารคุณอาจจะเบี้ยวได้เลยเพราะถ้าคุณไปอิงโครงสร้างไปยึดจากเส้นโครงสร้างแล้วมาทำ คุณแน่ใจได้ยังไงว่าเสาคุณจะไม่เบี้ยวถูกไหมคานคุณจะไม่เทเบี้ยว เบี้ยวไม่ได้หมายความว่ารับแรงไม่ได้มันรับแรงได้แต่มันอาจจะบิดพอมันบิดปั๊บมันทำให้อาคารคุณบิดไปเลย ทีนี้เราไม่สนใจเราก็จะต้องก่อตาม เส้นอาคารที่ถูกต้องตามลายอาคารที่ถูกต้องเสมอเพราะฉะนั้นเขาก็เลยจะต้องดึงเส้นจากอาคารขึ้นมาแล้วดิ่งลงไป แล้วถ้าจะไปแก้เสาต้นไหนค่อยขยับตามลายที่ดึงขึ้นมาจากโครงสร้าง จากนั้นนะคะเขาก็จะตีแนวก่อ อย่างที่เขาก็หาแนวก่ออยู่ว่าแนวก่อเขาจะอยู่ตรงไหน ออฟเซ็ตเข้าไปกี่เซน นะคะ จากนั้น พอได้แนวก่อแล้ว ห้องนั้นก็จะทำไมคะ ได้มุมได้ฉาก เพราะคุณต้องเช็ค พีทาโกรัสอยู่ดี วิศวกรจะรู้เรื่องพีทาโกรัสอยู่แล้วนะคะ ก็จะเช็ค คำนวณระยะของห้องนั้นๆได้ อันนี้เป็นวิธีตรวจก่อนที่จะไปงานก่อ นะคะ นี่คือวิธีตรวจ ก่อนที่จะไปงานก่อนะ เพราะว่ามันมีปัญหาอยู่แล้ว เช่น เสาอาจจะมีบิดนิดหน่อยนะคะ หรือเลวร้ายสุดก็คือ คุณไม่เอาเส้นจากตัวบาร์ไม้ที่คุณตีบาร์รอบอาคารเข้าสู่โครงสร้างอาคาร แล้วคุณรื้อออกไป อันนั้นนะคุณต้องเริ่มหาใหม่ หาใหม่จากไหน หาใหม่ก็คือคุณต้องเอาหามาจากเอกสารที่คุณทำ BM ทำลาย นะคะ แล้วก็มาร์กจุดไว้ตรงไหนบ้าง อาจจะเป็น ที่ผนังนะคะ หรืออาจจะเป็นเสาไม้อะไรบางอย่าง ในกรณีที่มีรั้วเขาตีเข้าผนังรั้วอยู่แล้ว แต่ถ้าไม่มีคุณอาจจะต้องมีหลักอะไรบางอย่าง และตอกหลักตรงนั้นไว้เพื่อเป็นตัวอ้างอิงเวลาที่คุณเอาบาร์ออกแล้วคุณไม่เอาเส้นเข้า แต่ปกติแล้วนะคะ ของครูก็คือจะให้ คนงานเอาเส้นเข้าเสมอ เวลาตรวจงวดผู้รับเหมา เวลาที่จะให้ผู้รับเหมาอะค่ะ เบิกงวดจะต้องขอดูเส้นโครงสร้างเส้นลาย จากตัวบาร์เสมอก่อนที่เขาจะถอนบาร์รอบนอกออก ไม่งั้นคุณจะมีปัญหาว่าคุณหาเส้นไม่เจอ ต่อให้ คนคุมงานมานานๆ ถ้าลืม ก็เกิดเหตุการณ์นี้ได้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นนี้จะเป็นคร่าวๆนะคะสำหรับเวลาเราจะไปตรวจงานก่อและแล้วก็ต้องหาเส้นนะคะสำหรับตัวนี้เนาะ ประมาณนี้นะคะ เนี่ยเห็นไหมเขาก็จะมีเส้นเนี่ยนะคะ ครูให้ดู เนาะ เนี่ยก็จะมีเส้น แล้วเขาก็จะตีเส้นคะแนนเพื่อเป็นงานก่อ ซึ่งขนานกันตรงนี้ก็จะขนานกัน เขาก็รู้แล้วว่าเขาจะต้องก่อแนวนี้ พื้นอาจจะไม่เสมอเห็นไหม พื้นมาตรงนี้ พื้นมา แล้วก็เบ้มานี้ นี่คือพื้น ถูกไหม ถ้าคุณไปต่อพื้นตามแนวพื้นเป็นไงคะ ผนังคุณก็เอียงใช่ไหม แต่วันนี้คุณมีเส้นบังคับอยู่ก็คือเส้นนี้ เขาก็ต้องก่อตามแนวนี้ไปเรื่อยๆ เห็นไหมมันจะถูกบังคับ แนวก่อเลยจากเส้นเหล่านี้นั่นแหละอันนี้เป็น เทคนิคง่ายๆก่อนที่ทั้งไม่ว่าคุณจะเป็น วิศวกรเป็นเจ้าของงานเป็นผู้รับเหมา อะไรเป็นลูกค้า วันนี้สมมุติว่า เขากำลังจะงานก่อ แล้วเกิดสมมติคุณเป็นลูกค้าแล้วคุณกำลังจ้างบริษัทรับสร้างบ้านอยู่วันนี้คุณเข้าไปดูงานเขาคุณอาจจะถามเขาก็ได้ขอดูเส้นก่อหน่อยนะคะ แล้วเส้นก่อดึงมาจากไหน ห้องได้มุมได้ฉากไหมอันนี้เป็นคำถามที่คุณไปถามหน้างานได้เลยซึ่งไม่แปลกแล้วเขาจะดูว่าคุณมีความรู้ด้วย เข้าไปตรวจงานเขาได้นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นการตรวจงานคร่าวๆก่อนที่คุณจะก่ออิฐนะคะโอเคสำหรับวันนี้ประมาณนี้เป็นทริคเล็กๆน้อยๆสำหรับการตรวจหน้างานนะคะเดี๋ยวคราวหน้า EP หน้าเรามาเจอทริคง่ายๆเกี่ยวกับการตรวจงานให้อีกทีหนึ่งสวัสดีค่ะ